และอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวแน่นอนเมื่อมาในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วไม่ควรพลาดเลยโดยเฉพาะการช้อปปิ้งหรือจะซื้อของฝากที่นี่ก็คือตลาดกิมหยงนั่นเองนะคะ ซึ่งบรรยากาศวันสุดท้ายของวันหยุดยาวช่วงช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ตลาดกิมหยงค่ะ ย่านการค้าที่ขึ้นชื่อของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคึกคักนะคะ ประชาชนเดินทางมาซื้อของที่ระลึกของฝากก่อนกลับไปทำงาน ด้านพ่อค้าแม่ค้าพอใจค่ะ มีรายได้ขึ้นมาบ้าง หลังก่อนหน้านี้ได้รับผลกระทบหนักนะคะ จากพิษโควิด สิบเก้า ค่ะ ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ตลาดกิมหยงย่านการค้าใจกลางเมืองหาดใหญ่นะคะ มีประชาชนเดินทางออกมาจับจ่ายซื้อของกันอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้า โดยพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สินค้าเริ่มขายดีมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเป็นต้นมา เนื่องจากประชาชนและนักท่องเที่ยว ต่างเดินทางออกมาซื้อของฝาก ก่อนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือท่องเที่ยว โดยสินค้าที่ขายดีเป็นพิเศษเช่นเม็ดมะม่วงหิมพานต์ ถั่วพิคาชิโอ ถั่วแอลมอนด์ รวมไปถึงของทานเล่นอื่นๆค่ะ
วัคซีนอะไรกันครบ ก็โอเคตลาดไม่เคยปิดค่ะ แต่ ก็รณรงค์ให้ฉีดกันทุกคนในตลาดนี้ มีคนต่างจังหวัดเข้ามาเยอะเลยตอนนี้ค่ะ
มาตรการด้านสาธารณสุขนะคะ ในการป้องกันโควิด สิบเก้า ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ตลาดให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ แม่ค้าทุกคนฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ทางเทศบาลนครหาดใหญ่จะมีการสุ่มตรวจ เอ ที เค สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เพื่อความปลอดภัยของผู้มาจับจ่ายซื้อสินค้า ส่วนลูกค้าก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะ ซึ่งทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ
โดยเมื่อวานครับทีมข่าวได้พูดคุยกับลูกค้าที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ส่วนใหญ่บอกว่าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครครับ บางคนก็มาท่องเที่ยว บางคนก็เดินทางกลับมาเยี่ยมครอบครัว จึงแวะมาซื้อของฝากเพื่อนร่วมงานและก็ของทานเล่น ส่วนเรื่องการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ยอมรับว่ายังกังวลอยู่บ้าง แต่ก็มองว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้ทุกคนต้องป้องกันตนเองแบบครอบจักรวาลตามที่รัฐบาลแนะนำ เพราะเราต้องอยู่ให้ได้กับโควิด สิบเก้า
หยงเนี่ยคือจะซื้อของฝากไปฝากผู้ใหญ่ที่บ้านสำหรับใครที่เดินทางมาที่จังหวัดสงขลานะคะหรือว่ามาเที่ยวที่หาดใหญ่เนี่ยก็มาตลาดกิมหยงมาซื้อออกของฝากได้ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเกาลัดหรือว่าขนมมาเลหรือว่าผลไม้นะคะ
ซึ่งขณะที่แม่ค้าและก็ลูกค้าทุกคนครับก็ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าที่ผ่านมาโครงการที่ช่วยเหลือได้มากที่สุด ก็คือโครงการคนละครึ่งและก็เราเที่ยวด้วยกันของรัฐบาล ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีช่วยลดค่าครองชีพ บรรเทารายจ่าย แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี และก็ดีใจมากๆครับที่รัฐบาลเนี่ยจะมีโครงการคนละครึ่งเฟสสี่ออกมา เพราะเป็นนโยบายที่ทุกคนกำลังรอคอยครับ